นี้ก็เลยออกแบบใหม่นะครับ เป็นแบบรุ่น M280 นะครับ อันนี้เก็บสายพานในตัวถังเรียบร้อยนะครับ ไม่มี สายพานโผล่มาเห็นด้านนอกนะครับ นะฮะเก็บงานเรียบร้อยแล้วครับรับรองว่าไม่มีที่ไหนทำขาย แล้วก็วงล้อเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ นะ ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดูเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่นะครับ ก่อนหน้านั้นที่ทำออกไปเป็น M180 นะครับคันสีเหลืองนะครับ เป็นระบบคลัตช์แรงเหวี่ยงของรุ่นก่อนก็คือว่ามันต้องเร่งเครื่องนะครับ มันค่อยจะใบตัดก็จะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันจะทำให้แบบเปลืองน้ำมันมากกว่านะครับ แล้วก็การสั่นมันก็จะสั่นมากกว่าอย่างเงี้ยครับ นี้ก็เลยออกแบบใหม่นะครับ เป็นแบบรุ่น M280 นะครับ อันนี้เก็บสายพานในตัวถังเรียบร้อยนะครับ ไม่มี สายพานโผล่มาเห็นด้านนอกนะครับ นะฮะเก็บงานเรียบร้อยแล้วครับรับรองว่าไม่มีที่ไหนทำขาย แล้วก็วงล้อเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ นะ ครับติดตั้งเครื่อง 8 แรงนะครับ วิธีสตาร์ทเครื่องก็เราต้องเปิดโช้คก่อนนะครับ เปิดโช้คแล้วก็ ดึง ตัวที่สตาร์ทได้เลย แล้วก็มันจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับสวิตช์สีแดงนะครับ นี่ก็คือตัวเปิดน้ำมันแล้วก็เปิดโช้คนะครับ น้ำมันจะด้านล่างไอ้ข้างบนเป็นที่เปิดโช้คนะครับ ตรงนี้เป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดปิดนะครับนะพยายามออกแบบให้มันเล็กกระทัดรัดที่สุดนะครับ เพราะว่าความเทอะทะเนี่ยทำให้ใช้งานลำบากนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนวงล้อเป็น 16 นิ้ว ให้มันไม่ใหญ่มากเกินไป ที่จริงมีสูงสุดคือ 20 นิ้ว แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ขนาดวงล้อนะครับ นิ้วก็จะเข็นสะดวกนะครับ เข้ากับ ตามร่องตามอะไรนะครับบางทีรถตัดหญ้าที่เป็นของ ฝรั่งนะเขาก็ออกแบบสำหรับงานเขางานเขาคืองานสนามหญ้าที่มันแบบ เรียบๆนะครับ แต่งานสวนของบ้านเราเนี่ย จริงมันไม่เหมาะนะครับ การที่ผมออกแบบตัวนี้ก็คือพัฒนามาจาก การที่ตัวเองใช้งานนะครับ ใช้งานในส่วนตัวเองแบบไหนมันดีสุดก็ปรับปรุงพัฒนามาเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือคันโยกที่ห้ามใบตัดนะครับคือถ้าปล่อยลงไปมันก็จะทำงาน แล้วก็ ถ้าใครซื้อเฉพาะโครงเนี่ยมัน 6,500 นะถ้าทั้งหมดเนี่ย คือ 9,000 นะครับไม่รวมค่าจัดส่ง ถ้าเอาไปแต่โครงเนี่ยก็ไปติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับคือน็อตตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องขยับเลยลงไปขันน็อตนะครับการตึงสายพานการอะไรต่างๆเนี่ยก็ ทำได้ง่ายด้วยการปรับเกลียวเร่งตัว เหมือนเบรกรถจักรยานนะครับก็ปรับได้ให้มันตึงให้มันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับเอานะครับ การใส่ใบตัดก็เป็นใบตัดหญ้าแบบรถตัดหญ้าแบบเข็นทั่วไปนะครับ แล้วก็ สามารถใส่ใบเอ็นได้นะครับใส่ใบเอ็นได้ก็มีรูสำหรับใส่ใบเอ็นอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับด้านล่างเก็บมิดชิดนะครับไม่มี สายพานไม่มีส่วนไหนที่จะต้องโดนฝุ่นโดนอะไรคืออยู่ในตัวโครงหมดเลยนะครับ แล้วก็มีรุ่นแบบ ไม่ต้องเข็นก็มีนะครับผมออกมาอีกรุ่นหนึ่งเป็นแบบเพลาขับก็คือแบบเดินตามนะครับเป็นแบบเดินตามเราไม่ต้องแบบไปเข็นนะครับราคาก็ 14,000 บาทนะครับเครื่อง8แรงนะหรือลูกค้าจะเลือกเครื่องมาใส่เองก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกนะครับแต่วันนี้ที่รีวิวให้ดูก็คือเป็นแบบเข็นนะฮะแบบเข็นเครื่อง8แรงนะครับขนาดวงล้อ16นิ้วนะครับ ตัวนี้16นิ้วแต่ลูกค้าสั่งได้ครับเป็น20นิ้วราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีก500บาทนะครับ20นิ้วก็เป็น 9,500 ไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งเนี่ย เก็บปลายทางนะครับเพราะว่ามันคำนวณยาก โดยปกติแล้วไม่เกิน500บาทนะครับถ้าภาคอีสานเหมือนกัน ก็อยู่ที่300บาทประมาณนี้นะครับ ขนส่ง TP นะครับ นะเดี๋ยวไปดูการใช้งานนะครับการใช้งานให้ดูคร่าวๆนะครับก็สนใจสั่งกันได้ใน ID Line ในคลิปนะครับหรือ ดูที่ description ข้างล่างก็ได้นะครับจะมี ID Line นะครับ สั่งทาง Line นะครับ โอเค ไปดูการใช้งานกันนะครับ